มีอยู่คันเดียวเนี่ยเหรอ ฮะ ซ่อมคันเดียวแล้วไปไหนหมดล่ะ นึกว่ามีหลายคันอันนี้ของใครอ่ะ อันนี้ของใครวะเนี่ย อ้าวหยุดละห้าห้า หรืออ๋อทีละคัน ทีละคันเลย
ถ่ายผู้ใหญ่หน่อยผู้ใหญ่สนามผู้ใหญ่
สนามผู้ใหญ่วันลบ เออ
ผู้ใหญ่
มีการจัดแข่งเมื่อไหร่เนี่ย
ขอถ่ายขอถ่ายแล้ว
มีการจัดแข่งเมื่อไหร่ วันที่สิบเจ็ดอ๋อ
เสาร์วันเสาร์
อ๋อวันนี้เป็นการซ้อมสนาม
เขากลัวเขาเขาอยู่ตรงนี้ไงไม่มีใครอยู่ ก็เลยวิ่งหาว่ออย่าดิ อืม
อ๋อเป็นการซ้อมสนามมาแรกกันนะมีประชาชนมาดูกัน
หนาแน่น
หนาแน่น ขนาดซ้อมยังมากันเพียบเลย
เนี่ยมันยังโดดอยู่ยังไม่เรียบร้อย
เออ สนามยังไม่เลี่ยม
มานี่มานี่
เดี๋ยวสนามเลี่ยมแล้วก็ใช้ได้เลย
เหลือสองหลุมหลุมนี้กับหลุมนี้
เออนี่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 โอ้โห นายแน่มากอือหือ ลองเอาลองเอาสักสนามเดียว
รอสักรอบวะ
ลองสักรอบสิยกยกแบบเนี้ย เออ
โล่งแล้วเนี่ยเอาแมคโครเกาช่วยมันก็เสร็จแล้วล่ะ
โอ้เด็กสงสัยเด็กจะเอารถไถแข่งมั้งอ่ะ
มีทั้งแข่งรถไถมีทั้งแข่งสามล้อ
<laughs> แต่อีกคันนี้เสียง นิ่มเว้ย
รอนี่
เครื่อง เป็นเครื่องเจไงเว้ยเครื่องนี้
ได้นะต้องเร่งความเร็วมันเร็ว
เอา
ดูด
โอ้หลุดเลยเว้ย แมคโครคอยยกขึ้นอย่างเดียวมั้ง
เออเอาแค่สามรอบก็พอ หลายรอบเดี๋ยวเครื่องมันจะงี้ มีทั้งรถเครื่องรถอะไรนี่
แต่ช่วงนี้เนาะถ้าถ้าหลังจากจัดเดือนที่หน้าไปก็จะล็อกดาวน์แล้ว
จะน็อกดาวน์แล้ว
เนี่ยขับขับนิ่มๆเงี้ยดี
เป็นออโต้เปล่าวะ
เออตู้ตู้
ใช่ไหม
เออ
เป็นออโต้
ตอนนั้นมันไวเกิน
ออโต้ขับง่ายเนอะ เหยียบอย่างเดียวเนาะ เออเหยียบผ่อนเหยียบผ่อนเหยียบเบรก
ตู้ ห้องล้างก็น่าจะล้าง
สนามไม่ค่อยเลี่ยมสนามยังโดดยุ่มยุ่มยุ่งอยู่เลย แล้วทำลูกระนาดมั้ยเปล่าเนี่ย
มัน
โอ้ยถ้าเป็นรถใหญ่วิ่งทำลูกหน้าไม่ไหวหรอก
เออมี
โดดหัวสากกระเบือหัวคนขับกระเด็นนอกรถเลย
เออตึ้ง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 
เอาออกลูกระนาดยังเอาออก
อืม โอ้ อ้าวคันนี้เก็บแล้วอีกคันไหนวอร์มมาทีนี้
เออ
เอาเหลืองยังไม่ออกเลย
มีมีดอะดิมีมีดเปล่าที่บ้านมีมีดเปล่า มีเครื่องตัดหญ้ามาแล้วมีดเลยไม่ค่อยใช้เดี๋ยวนี้
หมดมีคันไหนจะนั่นอีกอะสู้อีกคันเขียวไม่ได้เว้ย
อ่า
อีกคันเขียวนี่ลุยน่าดูเลยเว้ย
ไป รีบไปข้ามไปเลย
สองวันได้อยู่มั้งพัน
สร้างเครื่องอ่ะ
ฮะ
อีกเลยวิทย์น้ำอ่ะ ที่เก่าเวลาเดิม
โอ้ยมันต้องเอาให้แน่ๆเลยผู้ใหญ่ ตอนนี้ยังไม่แน่อย่าเพิ่งไปเอามันเลยเครื่องมันอยู่อะ
ฮะ
เครื่องก็อยู่
จะวิทย์ให้มันทิ้งไปเลยผมก็ว่าว่ามันคงจะยังไม่ตกแล้วมั้งที
โอ้ย
ไม่ผมจะวิทย์แล้วผมไอ้นี่เลยทำเลย
ถ้าวิทย์แล้วทำเลยอ่ะเออถ้า จะไปทำวันไหนล่ะโทรบอกเลยไปวิทย์เลยอ่ะสองสามวันนี่
นั่นแหละ
ก่อนเก็บค่าไฟนี่
วิทย์แล้วผมก็ปั้นคันล้อมเลย
เออ สองสามวันอย่าว่างงั้นเนี่ย
อ่าวันไหนอ่ะนัดมาเลย
เอาแล้วแต่ผู้ใหญ่จะเอาวันไหนก็เอาสินัดจะนัดผมได้ผมว่างทุกวันแหละตอนนี้ผมไม่ได้รับงานใครอ่ะผมบอกว่าท่อไม่ว่าง
วันอาทิตย์ต่อไป
เอออาทิตย์วันนี้
เพราะวันเสาร์มันต้องอยู่นี่อยู่แล้วอ่ะ
เอออาทิตย์ก็ได้เออเอาอาทิตย์ก็ได้ผ
ใช่ไหม ที
้ใหญ่น้ำมันไปกันแล้วกันเอาแต่เช้ารู้ตอนไหนก็น้ำมันไปอ่ะ
่ เพราะว่าผมจะเอาไปสองตัวเลยไงทีเดียวสามวันให้มันเสร็จ
เออ
ต้อง
บอก
ต้องตั้งไอ้ เรียกว่า
ตอนนั้นมันแห้งแล้วไม่ใช่เหรอ
ตะเมงแห้งแล้วฝนตกก็ชุดนี้เต็มเหมือนเดิม
ฮะ
แห้งกำลังดีเลยกะว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่โธ่
เออเห็นว่าเห็นแห้งแล้วผ่านไปเอาผู้ใหญ่ทำไมไม่เห็นลงมือวะ
ฮะ ขุดบ่อขุดสระ สระไร่หนึ่ง
ใครเขาทำโคกหนองนายังไม่ได้รีวิวโคกหนองนาบนดอยเลยนี่
นู่นเนี่ย
บนดอนนะ
นู่นนะมารีวิว
รีวิวตรงไอ้บนดอน
บ้านเป้พม่านะ
เออ
ก็เขาให้นั่นแหละ
ยัง
เดียว แบ่งให้
เอา
เดียว
อีกคันนี้ไม่ออกอีกคันเหลืองไม่ออกปิดคลิปแค่นี้พอแล้ว
จะ